คุณนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรนะชลบหมู่บ้านนะครับ รักษาความสงบให้นะครับห้ามเมานะวันนี้ พบกับศิลปินท่านต่อไปดีกว่านะครับ ชื่อเพลงว่า จีบสาวหน้าฮ้านครับผม เสียงปรบมือให้กับเสียงแถวเมืองสกล
ลานังเอ๋ย สาวผู้ฟังเนอนอลำอาย ในหัวใจว่างแน่บ่ครับอำเอ๋ย ลูกบ่รอ สำอาย พอชอบไม่ได้บ่ นาง ลาน้องสาวแต่ขันมันใจน้องว่าง อยากไปนั่งดอกเกียงเธอ ลง น้องสาวผู้นั่งฟัง